นี่มีคนทำให้ น่ารักมาก เอ้ยโอ้โห ปากแดงว่ะ
ใช้อะไร โห อิ่มแล้วครับ
จริงๆ แค่มองก็อิ่มแล้วอะค่ะ มันแบบ เฮ้ย อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจค่ะ นี่ไม่ถามอ่ะโหไม่ไม่โบ๊ะบะเลย
อ๋ออิ่มอะไร อ๋อเขาจะ เราสั่งเพิ่มเลย
ลายมือพระเอกหน่อย ลายมือพระเอกหน่อย โอ้
ไม่สวย เดี๋ยวพามากินนะ แต่ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
ฮ่า ฮ่า ไอ้หวัง